วันนี้พ่อแม่พี่น้องคนไทย ไม่มีแล้ว คำว่ากลุ่มกปปท มีแต่คนที่จะออกไปกับไล่ ประยุทธ์เยอะขึ้นทุกวัน ฝากไปบอกคุณทักษิณด้วย ถ้าวันไหนบอกมา ถ้าวันไหนคุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทย ช่วยโทรแจ้งผมมาก่อนสักอาทิตย์ ผมจะพาพี่น้องคนใต้ ที่มีคนบอกว่าไปไล่คุณทักษิณเนี่ยไปต้อนรับปูเสืออย่างดีรอคุณทักษิณที่สนามบิน สักสิบรถบัส เพื่อตอบโจทย์ว่าเราสำนึกผิดแล้ว ในสิ่งที่เคยร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ทำให้ชีวิต ของพวกเราตกต่ำลง ผมถามว่าคุณทักษิณไปอยู่ต่างประเทศ เขามีอะไรเสียหายไหมเขามีอะไรขาดทุนไหมเขาไม่มีอะไรขาดทุนหรอกแต่คนที่ขาดทุนคือคนที่ไปไล่เขา จากคนที่เคยมีจะกินกินดีอยู่ดีกลับกลายเป็นคนที่ขอทาน รอรับส่วนบุญส่วนกุศล จากรัฐบาลเมื่อไม่เดือนละสองสามร้อย นี่คือความที่ประชาชนโห่ หลงเชื่อการม ของพวก ที่เสียผลประโยชน์จากการครอบ จากการนำของคุณทักษิณ ในการบริหารประเทศ เลือกตั้งกี่ครั้งพ่อแม่พี่น้อง ก็เลือกคุณทักษิณ วิธีเดียว ที่จะทำให้คุณทักษิณไม่มีอำนาจ